แก่มันบ่เหินออกได้คือไม่ทางงาม
แล้ว สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนคลับที่รักทุก
บุญบุญนี้ผู้ใดทำผู้ใดสร้างผู้นั้นหากสิได้
คนครับ ที่กำลังรับชมรับฟังผ่านช่อง
เปรียบใส่การกินข้าวคือผู้กินผู้นั้นหากสิบ่หวนหากไปอิ่มท้องผู้อื่นนั้นสิบ่กินคุณโยมเอามารวมสนุกสนานนำกันเอารางวัลใหญ่ก็เริ่มแล้ว
สายจวดเพชรลำเพลินครับ บรรยากาศอยู่ที่ บ้านน้องดินดำ ตำบลบ้านแข้ง
รางวัลใหญ่ก็เริ่มออกอีกแล้ว
อำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิ
ตอนนี้อาตมากับมาอยู่ทางด้านพิธีปรำพิธีสอยดาวหรือว่าตักไข่ป่าผ้าโชคเอาคุณโยม ช่วงนี้รางวัลใหญ่ๆก็ยังเหลืออยู่ยังเหลืออยู่เอาเข้ามาเข้ามา
กับบรรยากาศกำลังเล็งมือจากที่เฮาเมื่อวานเล่นอยู่ที่
ตอนนี้ก็ลั่งเข้ามาแล้วเหลืออีกว่าหลายคุณโยมแต่ว่า
บ้านคุยคอ ตำบลดินดำอำเภอจังหารจังหวัดร้อยเอ็ดระยะทางก็
รางวัลใหญ่ๆก็ยังอยู่ บุญบ้านเฮาซอยกัน
200 นิดๆครับ
คนละเล็กคนละน้อย
บรรยากาศ200นิดๆนี่แหละครับ
จักรยานก็ออกอีกแล้วบาดนี้เอามาแล้วจักรยานออกอีกแล้วคุณโยม
มันแคบครับ สถานที่แคบไปนิดนึงครับ
รางวัลใหญ่ๆก็เริ่มทยอยออกแล้วเพราะว่าไข่ป่าผ้าโชคก็เหลืออยู่หน่อยแล้วเพราะหลายเพราะหลาย
นะครับ เป๊ะพอดีเลยครับ
เอามาซอยกันซอยกันเบอร์ละ20 บาท มีแต่รางวัลที่ว่าคุ้มกันเลยทีเดียวสำหรับงานนี้
แถวบ้านพระเอกเต้อัตชัยโอ้นี่อีพ่ออีแม่กับบัด
เอาคุณโยมถือมาถึงแล้ว
ผู้ศาสตร์นะครับ
เอาไข่เหลือพอหลายแต่รางวัลใหญ่ๆยังอยู่ของรางวัลใหญ่ๆสิเป็นของไผ่เอาคุณโยม
สอยดาวครับ
เรียนเชิญทางด้านนี้กันเลยเพราะว่าท่านคณะกรรมการก็ที่ได้ไป เสด็จหน้าห้านเพิ่นว่าเพราะว่าไปแห่ออกบ้านกับพวกมวลคักปันใด ปันนี้เอาให้เมิดอาจารย์ก็สั่นว่าเอาเมิดแท้ๆมือนี้เมิดแท้ๆเหลือพ่อหลายคุณโยมแต่ว่ารางวัลใหญ่ยังมีอยู่ เอาเข้ามาร่วมกัน
พระเอก
คนละเล็กคนละหน่อย
บรรยากาศ
เอามาคุณโยมมาที่เดินทางเขามาแล้วในงานเด้
ลำเพลิน
อเอาเดินทางเขามาทางที่เลย ทางด้านสาราอเนกประสงค์ของเฮาตักไข่ปลา
นั่น <laughs> ตกใจไป
เอา จักรยานออกไปว่างหันขันปั้นก็ได้เอามาฝากไว้วัดเด้ออาตมาสิปั้นไป ถ้าซื้อกาแฟ
มาพี่น้อง
จักรยานก็ออกแล้ว
อีก ชั่วโมงหนึ่ง
มาเรื่อยๆพัดลมยังเหลืออยู่
ชั่วโมงหนึ่งครับ
หรือว่าสิเป็น ตู้เย็นมือถือแอร์มือถือก็ยังเหลืออยู่
เอา ยังอยู่ติยังมีชีวิตอยู่บ่
ผู้ใดนอนหลับพอดีมาเอาหมอนทางพี่
ยังมีชีวิตอยู่อยู่ติ โอ
ช่ว้งนี้ของรางวัลก็ยังเหลืออยู่
ยหยุดเนาะคนไหม บ่เข้าใจเลยเบิ่งพี่น้อง
เอาเหลือบ่หลายเหลือบ่หลาย
ว่าผู้ใดเนี่ย ฮะ
ของรางวัลใหญ่ๆก็เหลืออยู่ผู้โชคดีสิเป็นไผ20
มือฮื้อ เฮ้ย
บาทเท่านั้น
มือ19อ่ะ
ร่วมทำบุญด้วยกันเป็นการฝังสับไว้ในบวรพระพุทธศาสนาคุณโยมหรือสิเป็นทางด้านคณะหมอลำ
มืออื่นหนองเรือ มือฮื้อกุมภาปี พุ่น 19 ถึง แมน
ทางคอนไว้สิร่วมสนุกตักไข่ปลาผ้าโชค้
เบิ่งพี่น้องยังมีชีวิตอยู่โอ
ก็ขอเชิญทางด้านนี้เลยหรือว่าทางคุณโยม
ยน้องเงียบหลาย โอ้ ช่างไพร มงคลสตูดิโอ
ผู้มีจิตศรัทธาสิร่วมบุญน้ำกันเอาตักไข่ปลาผ้าโชคได้ทั้งรุ่นของรางวัล
เนี่ยครับ
ได้ทั้งบุญเพราะว่าทุนทรัพย์ที่หาได้ในวันนี้
สถานที่ คับแคบ ไปนิดนึงแต่ก็อบอุ่นครับ ถ้าใหญ่หลายมันก็
เข้าสินำไปสร้าง
บ่ได้ดอกอันนี้ก็ฉลองซุ้มประตูด้วยครับ
เป็นอาคารโดมศาลาอเนกประสงค์คุณโยมเพื่อระดมทุนสร้าง
วัดตาล
เป็นการปรารภขึ้นของท่านเจ้าวาดพระเดชพระคุณท่านพระครูจารุธรรมาภิวัฒน์
เนี่ยครับ
โอ้ท่านเว้าขึ้นว่าท่านโดนคุณโยมภาษาบานเฮาท่านก็ตัดสินใจสร้างเลย
ไปดูตลาดครับพี่เต้
เป็นบุญอันยิ่งใหญ่อีหลีอาตมาก็เพิ่งมาเห็นบุญบารมีเพิ่นว่าบุญนี่แข่งกันบ่ได้แข่งได้แต่รถกับเรือโอ้บุญนี่บ่มีไผปันแจกมันบ่แหกออกได้คือไม้พากลาง
ไปดูร้านค้าไหมไป หิ้วเข่าพี่น้อง สวัสดีครับนี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
บุญนี้ผู้ใดทำผู้ใดสร้างผู้นั้นหากสิได้เปรียบใส่การกินเขาคือผู้กินผู้นั้นหากสิอิ่มบ่หวนหากไปอิ่มท้องผู้อื่นนั่นที่บ่กินคุณโยม
พี่น้อง มีกยุ ติด หน้าโบสถ์พอดี
อันนี้เป็นเรื่องจริง
เอา
คนเฮาเกิดมา สูงต่ำดำขาวกับบ่คือกัน
อบอุ่นอบอุ่นครับสถานที่อบอุ่น
เกิดมา คนเฮาเกิดมารูปสวยรวยทรัพย์ก็ถือว่าเป็นอานิสงส์ผลบุญคุณโยมล้วนแล้วแต่เป็นบุญเอาเมื่อนี้เฮามาฝังสับไว้ในบวรพระพุทธศาสนาน้ำกันมารวมบุญน้ำกัน
โอ้นี่ส้มตำ มีข้าวสวยขายป่ะครับ
ของรางวัลก็เริ่มออกอีกแล้วทางด้านสอยดาวของเฮาคุณโยมแต่ว่ายังบ่หลาย
มีแต่ข้าวเหนียวบ่
ผู้ใดมาไกลแล้วมาฮอดแล้ว
ซุ้มประตู โอ้อันนี้ก็ตำตัวนี้
เอามี
เอ้าทางนอกก็มีตัวนี้
รางวัล
ร้านค้า ฮะ สวัสดีครับฮะ
เอาให้ตัก
บัตรทัด โทรกลับไปบ่รับเมื่อกี้ผมต่อสายไฟอยู่เดี๋ยวถ่ายคลิปแล้วสิโทรไปลุง
ได้ โอ้ของรางวั ลไก่แล้วผ่อนมาแล้วคุณโยมบาดนี้ใครแต่ยังบ่หลาย
ครับ <laughs> ทัด
เอาเลยเข้ามาเลยเข้ามาคุณโยม รวมบุญน้ำกัน
นี่ครับ
ไปที่โชคดีโชคดี้เป็นว่าจุดโอกาส
โอ สวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นปีใหม่ของคนไทยโยมพ่อโยมแม่เดินทางมาหอดแล้ว
ครับ อันไหนครับ นาซิแมนมั้งครับคิดว่า
อาโชค ไข่ปลาก็ได้ รวม
เออนี่ครับ
เอาถ้าเดินทางมาถึงแล้วเอามาร่วมกัน
ไป
อีกนิดนึง
ข้างนอกก็มีร้านค้าบ่อ๋อ
อีกว่าหลายไข่ก็ที่เบิดแล้ว ไข่ปลาของเฮา
ดิ
เหลือรางวัลอยู่รางวัลใหญ่ๆก็ยังเหลืออยู่ทั้งคณะกรรมการก็โอ้ยหัวหมุนกันเลยทีเดียวช่วงนี้แจกของรางวัลกันเหนื่อยกัน
มึก โอ้มีสำเนียง บรรยากาศ ไปเมืองทั้งพุ่นว่ามีข้าวสวยบ่
ช่วงนี้เป็นบุญเป็นกุศลร่วมบุญนักกัน
พาเดินดู
คุณโยม
ฮะ
ใกล้แล้วใกล้แล้วของรางวัล้
โอ ยเขาเว้นไปหาว่าหลาย
มองออกมาแล้วของรางวัลใหญ่ๆก็ยังเหลืออยู่ คุณโยมที่เดินทางมาถึงแล้วก็เชิญทางด้าน
ล่า
ศาลาอเนกประสงค์
ไป นี่ครับ
ช่วงนี้ ต่อคิวกันจักหน่อยต่อคิวกันจักหน่อย
แล้ว
นางแม่ก็บ่เป็นอย่างคน บ้านเฮาไทยบ้านเดียวกัน ของรางวัลก็ออกเรื่อยๆ
หอระฆังโบสถ์ศาลาน้อยศาลาใหญ
เพราะว่าสิไปประลบของรางวัลใหญ่ๆไกลแล้ว ไกลแล้วไข่ปลาเหลืออีก่ว่าหลายโยมพ่อโยมแม่
ครับ
ไผอยากได้รางวัลใหญ่ๆไปรวมสนุกน้ำกัน
เพลิน สถานที่พอเหมาะพอเจาะ
อาตมาเบิ่งอยู่หันไข่ปลาไก่สิเบิดแล้วผู้ใดมาซาอดเด้อคันว่าแม่นปีหน้าจังสิได้ตักใหม่ ของรางวัลใหญ่ๆยังเหลืออยู่ รวมสนุกนับกัน
เออ
ท่านที่เดินทางมาถึงแล้วไม่ว่าจะเป็นตักบาตร
พระเอกเต้เฮ็ดยัง เอาพระเอกเต้เฮ็ดยัง
ประจำวัน้เกิดหรือว่าผ้าป่าลอยฟ้า
โอ เห็นเสียออกบ่ โอ
ช่วง้นี้คณะกรรมการของเราก็ยังต้อนรับอยู่
ยดอก พี่น้อง เออ
เดินทางมาถึงแล้ว
โอ้ยดอก
รวมสนุกน้ำกันตอนนี้ไข่ป่าผ้าโชค
อันนี้รอบใดนี่รอบใดนี่ รอบใด
กำลังพ้นกำลังเข่า
ได้ข่าวว่าลงท่านบักหลายเบิดมือเลยวะมือนี่
รางวัลใหญ่กันลังออกคือกันเพราะว่าที่เป็นจักรยานพัดลม ตู้เย็นมือถือแอร์มือถือก็เริ่มออกแล้วคุณโยมไถไปซาพอเห็นได้ป่านในสิวดปีหน้าพอกันไหม
จัดไปท่านผู้ซอยสวัสดีครับสวัสดีครับ มา
คุณโยมที่เดินทางมาถึงแล้ว
ครับ โอ้ย รอบใดน้อยบัดนี้แม่เอ้ย
ใกล้แล้วใกล้แล้วหมอเข้ามาแล้วรางวัลของเฮา
พระเอกเต้พระเอกเต้ครับ
คุณโยมเดินทางมาแล้ว
เหมาะบ่เจาะเลย
ตักไข่ปลาทำบุญน้ำกัน
เอ้ารถบ่ทันออกดิลูกเขาบ่เหยียบดิ
สำหรับคุณโยมที่เดินทางเข้ามาร่วมในงาน
สายแล่นมันบ่ดิ รถจะออกดิ
อยากร่วมสนุกทำบุญน้ำกันกับทางวัดตาลบ้านหนองดินดำของเฮา
ไปรถออกก่อน มึงมือมิก
เพราะว่าจะเป็นชาวบ้านหนองดินดำทั้งสี่หมู่
เต็มเป๊ะพอดีครับ
หรือว่าบ้านใกล้เรือนเคียงคุณโยมเดินทางมาถึงแล้วที่ศาลาอเนกประสงค์ตอนนี้
พี่เต้ปะ
ไข่สวรรค์หรือว่าไข่ปลาพาโชคสอยดาวการกุศล
ไปดูข้าวสวย เต้
รางวัลใหญ่ๆของเฮา
หาข้าวสวยพี่น้อง
เริ่มทยอยออกเรื่อยๆหิวของจับกัน เต็มทั้งสองมือ จับมือลูกจูงมือหลานประสานมือแฟน
เอา
รวมสอยดาวการกุศลสำหรับงานนี้
เห็นพระเอกเต้ปะ เขาดังกินลูกชิ้นอยู่หันไหม
มีของรางวัลกันอยู่มากมายกันเลยทีเดีย้ว
เออหลงคนไหมพระเอกเต้โอ ไม่ธรรมดาเลย
เพราะว่าจะเป็น
เออแน่นอน
แอร์มือถือตู้เย็นมือถือคุณโยม
อัน นี้เสีย อันนี้ตลกออกอันนี้ตลกออกเลย
ออกเรื่อยๆจักรยานก็เริ่มออกของรางวัลใหญ่ๆยังเหลืออยู่
เออ มีข้าวสวยปะ มีร้านข้าวสวยปะ
โยมพ่อโยมแม่
เดี๋ยวพอไปย่างไปเบิ่งร้านข้าวสวยไหม
ไปรวมสนุกน้ำกันแต่ว่าไข่ปลาเหลืออยู่หน่อยแล้ว
อีหยังลูก
อีกจะเข้ากับสิเบิด
ผู้ใดใด
คันเบิดแล้วว่ามีให้ตักได้บาทนี้คันบ่รอปีหน้า
ทีหนึ่งทีหนึ่ง
ปีนี้มาฮอดแล้วรวมสนุนน้ำกัน จับมือลูกจูงมือหลานประสานมือแฝด รวมสนุกน้ำกันเป็นบุญบ้านเฮา
โอ้ยพี่น้องมีข้าวสวยบ่ดอกบ่เนี่ย
สำหรับทุนทรัพย์ที่ได้ก็จะระดมทุนสร้างอาคารอเนกประสงค์เป็นการดำริขึ้นของพระเดชพระคุณท่านพระครูจารุธรรมาภิวัฒน์ท่านเจ้าอาวาสหรือว่าหลวงพ่อหมูบ้านเฮา วัดตาลบ้านหนองที่ดำของเฮานี่ล่ะโยมพ่อโยมแม่ เป็นการปรารภของท่านว่าเป็นการอาคารอเนกประสงค์ และก็โยมในทำบุญเป็นการตัดกำไว้ในบวรพระพุทธศาสนาสำหรับอาชีพก็ยังอยู่โยมพ่อโยมแม่เป็นสมบัติของชาวบ้าน
เพลงอะไรพี่เตะ
ของเฮาทั้งสี่เดินทางมาถึงแล้ว
เนี่ยครับพี่น้อง จึบจึบจึบ
เดินทางมาถึงแล้วขอพนักงานและคุณโยมเดินทาง
เอาคลิปนี้ฝากไว้สำหรับครับพี่น้อง
เลย
เสียงเพลงมาอีกแล้ว